สวัสดีค่ะชาวราศีเมษนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงโดยรวมทั่วไปประจำเดือนมีนาคมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าฟังแล้วไม่ตรงก็ให้ดู เป็นด้วยความบันเทิงนะ เป็นดูเพื่อเป็น guideline ดีกว่า เป็น guideline นำทางให้กับคุณนะคะ เผื่อใครตัดสินใจอะไรไม่ได้มีคำถามอะไรก็สอบถามกันนอกรอบได้นะคะ หรือจะดูดวงเปิดไพ่ทำนายดวงส่วนตัวได้เช่นกันนะคะอ่ะชาวราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ถ้าใครฟังไม่ตรงแล้วก็ให้ดูสองราศีนะจ๊ะ เป็นราศีเมษและราศีพฤษภดูควบกันได้ เพราะใครบางคนก็เกิดครึ่งๆกลางๆวันที่ ยี่สิบ หรือ สิบเก้า เมษาอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะอยู่ มันจะอยู่เหมือนสองราศีอะ หรือจะดูตามแบบโหราศาสตร์ไทยก็ได้ เดี๋ยวหมอบิวจะปัก ข้อมูลไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นดวงโดยรวมทั่วไป ทุกเรื่องราว การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพแล้วแต่ไพ่จะขึ้นนะจ๊ะ ใบแรก The Empress ห้าไม้เท้า The Star แปดไม้เท้า The Hangman King of Cups ห้าดาบ โอ้ย ตามด้วยเจ็ดดาบ สี่ไม้เท้า สามไม้เท้า ใต้สำรับคือไพ่ไฮโรแฟนนะคะ โอเค โอ้โห ช่วงนี้ เจ้าชะตาอ้วนขึ้นหรือเปล่าจ้า น้ำหนักขึ้นหรือเปล่า อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ คุณผู้หญิงค่อนข้างที่จะ จิตใจดีนะ ในช่วงนี้ดูเหมือน happy perfect อะ มีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่า ถึงแม้ว่ามันจะ วุ่นวายบ้าง แต่มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะ เพราะคุณเป็น The Empress อะ มันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ อืม เหมือนพลังจิตพลังใจของคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะ healing เยียวยาตัวเองได้ แล้วอุปถัมภ์คนอื่นอีกต่างหากนะ ช่วยเหลือดูแลคนอื่น มากมายจิตใจอ้อมอารีนะคะ ไม่ ไม่ค่อยแบบ ไม่ ไม่อิจฉาริษยาใครนะ เป็นคนน่ารักนะ อยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วแต่มีคนแบบชอบคุณอะนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น จิตใจดีต่อผู้อื่น เมตตาต่อผู้อื่นนะคะ ใครบางคนก็เข้าสู่ธรรมะด้วยนะ ชอบปฏิบัติธรรม ชอบทำบุญไปวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ จะทำให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองดวงชะตาของคุณนะคะ แคล้วคลาดภยันตรายใดๆทั้งปวงนะ ชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ อืม การทำงานไม่ว่าคุณจะขัดแข้งขัดขากับใคร หรือความคิดเห็นไม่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 ตรงกันน่ะ แต่เรามันจะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมายอ่ะ คุณก็ปล่อยผ่านอยู่ดีอ่ะ คุณจะไม่ได้ซีเรียสจริงจังหรือคิดอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะนำปัญหามาให้ หรือใครบางคนที่ทำงานคนเดียวทำงานหน้าเดียวเนี่ยอาจจะสับสนในตัวเองได้ อาจจะแบบเถียงกับตัวเองยังตัดสินใจอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย อืมนะคะ มีอะไรที่ต้องคิดต้องทำหลากหลาย มันถึงดูแบบวุ่นวายไปหน่อย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ออกมาดีนะ เดี๋ยวมันก็จะผ่าน บางคนในช่วงนี้ใครเอ่ยที่จะทำบ้านใหม่ ทาสีใหม่ปูวอลเปเปอร์ ประดับตกแต่งย้ายมุมห้องเปลี่ยนมุมห้องอะไรใหม่ๆ หรือต่อเติมนิดๆหน่อยๆ ทำรั้วบ้านใหม่ทาสีใหม่เงี้ย ก็ทำได้นะคะ ใครบางคนจะอยู่ในช่วงช่วงนั้น อยากจะปรับปรุงบ้าน ทำบ้านให้มันน่าอยู่มากขึ้นนะ เป็นคนจริงใจเปิดเผย เป็นคนรักใครรักทุ่มเทด้วยนะคะ ถ้าความรักในช่วงนี้นะ โดดเด่นเป็นดาวเลยนะ อืม คุณถึงใครบางคนนี่อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ หรือฮีลลิ่งเยียวยาตัวเองอยู่ คุณหวังอะไรก็ตามในอนาคตข้างหน้ามันจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นให้อดทนรอสักนิดนึงนะคะ ให้เอ่อรอเวลาช่วงเวลาโอกาสที่เหมาะสมนะคะ ดวงชะตามันจะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ขึ้นอยู่แล้วแต่ละบุคคลเนาะ รอนานมากนานน้อยนะคะ หรือว่าแป๊บเดียวอะไรเงี้ย มันจะมีเกณฑ์ที่จะมีงานเข้ามามารุมมาตุ้มเลย ใครรองานอยู่ มันจะมีข่าวดีเข้ามานะ ปุบปับฉับพลัน มีงานเข้ามา แล้วก็เอ่องานดีเงินก็ต้องดีด้วยนะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มนะ เพราะว่าไพ่เหรียญการเงินมันไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะมีงานเข้ามามาก มากกว่าหนึ่งอย่าง อืม ใครบางคนอาจจะทำงานจ็อบเสริมอะไรมากก็ได้ มากกว่า มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ หรือคุณมีความสามารถพิเศษมากกว่าหนึ่งอย่าง แล้วคุณก็ไปรับงานมาเพิ่มอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครบางคนทำงานอยู่ในองค์การองค์กรต่างๆ ข้าราชการหรือเอกชน บริษัทเอกชนอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณอดทนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ประสบความสำเร็จในภายภาคหน้า อนาคตข้างหน้าละ เพราะว่า ดูเหมือนเซ็งๆหน่อยๆอยากลาออกจากงานยังไงก็ไม่รู้เนาะ เหมือนอยู่อดทนอยู่ไปอยู่ไปอย่างนั้นน่ะ อืม ทั้งๆที่ อยากจะลาออกแล้ว อยากจะเปลี่ยนงานแล้ว ประมาณนี้ ใครบางคนเนี่ยก็พึ่งพาคนในที่ทำงานคนรอบข้างญาติพี่น้องได้นะ มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยนะคะ หรือคุณมีมีปัญหาอะไรกับใคร หรือว่าปัญหาในเนื้องานอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีนารีอุปถัมภ์ด้วยนะ ดวงชะตาของคุณผู้ชายนะคะ มีนารีอุปถัมภ์ให้เข้าหาผู้หญิง เช่นเป็นเจ้านายหรือคุณแม่หรืออะไรแบบนี้ที่มีแบบ เอ่อ เป็นผู้หญิงที่ลักษณะทุ้มๆนิดนึง แล้วก็ใจดีหน้ายิ้มยิ้ม เป็นคนจิตใจดีอะแล้วก็คุณรู้สึกอยู่กับใครแล้วสบายใจอะไรเงี้ย อาจจะเป็นภรรยาของคุณก็ได้ที่มีอายุมากกว่านะคะ ประมาณนั้นนะ อืม ใครทำงานมากกว่าสองอย่างขึ้นไปค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายนิดนึงมันมีงานหนักงานหลักแล้วก็งานรองนะแต่คุณใจดีอะนะชอบช่วยเหลือคนอื่นอันนี้ทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะแบบว่าใครมีปัญหาอะไรเข้าเข้าหาคุณเข้าหาคุณอย่างเงี้ยคุณก็ต้องช่วยเหลือเขาไปช่วยเหลือเขาก่อนปัญหาของตัวเองเอาไว้ที่หลังอะไรประมาณนี้นะอืมเหมือนชอบช่วยเหลือคนอื่นแก้ไขปัญหาให้คนอื่นก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ระวังของหายทรัพย์สินสิ่งของหรือถูกขโมยผลงานนะคะคนที่ทำงานเก่งๆแล้วก็มีคนหมั่นไส้อะมีคนแบบอิจฉาริษยาในที่ทำงานหรือคนรอบข้างอะไรเงี้ยเอออยากจะได้ผลงานของคุณอยากจะเก่งเหมือนคุณอยากจะเป็นแบบคุณอะไรเงี้ยเอออาจจะโดนขโมยผลงานไปก็ได้อืมนะถ้า ไม่ถูกขโมยผลงานก็ให้ระวังทรัพย์สินสิ่งของที่มีค่าหายนะคะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะดูแลตัวเองนิดนึงภายในเดือนมีนาคมนะจ๊ะมีสติทุกย่างก้าวนะจ๊ะ การทำงานให้ระวังคำพูดด้วยนะให้ระวังคำพูดของตัวเองความคิดของตัวเองหรือใครบางคนแบบ เป็นคนหยิ่งทะนงตนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นคนอื่นก็เพลาๆลงบ้างนิดนึงเพื่ออะไรเพื่อสมานฉันท์ไงการทำงานกับคนในหมู่มากอะมันก็ต้องฟังกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ามันมันดีกว่าเราทำงานคนเดียวอะสุดท้ายเขาก็หันหลังทิ้งเราไปอะเขาก็ไม่อยากจะคบกับเราแล้วไม่อยากจะพูดกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไม่เจอเหตุการณ์นี้นะคะก็ให้ระวังคำพูดก็คือให้ระวังไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นเท่านั้นเองค่ะให้ อดทนนะเกิดอะไรขึ้นต้องอดทนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวคาราคาซังกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะในที่ทำงานอ่ะหรือไม่ก็คนรอบข้างเอ่อญาติพี่น้องหรือคนแถวบ้านอะไรก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องคนในที่ทำงานเท่านั้นเนี่ยเอาเป็นว่าคนรอบข้างคุณที่สร้างอุปสรรคปัญหาให้กับคุณหรือมีปัญหากับคุณอยู่อะไรประมาณนี้มันทำให้แบบเรื่องราวไม่จบไม่สิ้นนะบางคนน่ะคาราคาซังมาอืมแล้วก็ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วต้องเข้าหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์ผู้ใหญ่มาช่วยอะไรแบบนี้ละ อืม เอ่ออะไรอีกนะ ใครบางคนที่อยากเปลี่ยนงานโยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานก็เริ่มมีการวางแผนแล้วนะคะมีการวางแผนไว้ในใจแล้วฉันอยากจะ move on <laughs> ฉันอยากจะได้อะไรทำอะไรบางอย่างหรือธุรกิจส่วนตัวในครัวเรือนของตัวเองเล็กๆอะไรแบบนี้คุณมีโอกาสนั้นนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายหรืออาจจะใครบางคนทำมาก่อนแล้วเล็กๆแล้วมันค่อนข้างดีนะมันค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วทำให้คุณมีกำลังใจใจฟูไงและอยากจะไปต่อขยับขยายเป็นออนไลน์หรือมีการส่งของออกนอกจังหวัดออกนอกประเทศก็ได้เช่นกันนะเงินงานค่อนข้างดีนะเดี๋ยวจะเปิดไพ่การเงินขึ้นมาให้อีกทีหนึ่งนะคะงานค่อนข้างดีค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จอืมหรือเราจะทำอะไรต้องแอบทำอ่ะเหมือนแบบเรามีงานหลักอยู่แล้วเปล่าแล้วเราต้องแบบแอบทำอะไรลับๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผลงานมันออกมาดีนะมันไม่ใช่เป็นงานผิดกฎหมายนะคุณแอบทำหมายถึงแบบ ไม่อยากให้เพื่อนรู้ไม่อยากให้เจ้านายรู้หรือว่าไม่อยากให้ครอบครัวรู้เราแอบแอบทำออนไลน์อะไรอย่างงี้ก็ได้เออมันอาจจะมีเงินเข้าปังๆให้เราเฮทีหลังเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จแค่ไหนเราก็ยังไม่อยากบอกใครถูกไหมบางคนมีอารมณ์แบบนั้นนะคะ อืม ถามว่ามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่เมตตาไหมมีนะคะ เพราะว่ามีไพ่พระไพ่ไฮโรแฟนขึ้นมานะคะทำอะไรขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่ได้ประสบความสำเร็จนะ เขาอาจจะช่วยให้ไอเดียของคุณ หรือช่วยให้งานของคุณมัน flow มากขึ้น อาจจะไม่ได้ให้เป็นการเงินก็ตามนะคะ แล้วถามว่าคนที่อยู่ตัวคนเดียวต้องช่วยเหลือตัวเองอาจจะเป็นยังไงนะ ให้รอคอยเวลาโอกาสที่เหมาะสมก่อน ตอนนี้มันอาจจะตึงๆการเงินอาจจะไม่ flow สักเท่าไหร่นะ ก็รับซ้ายจ่ายขวา แล้วก็มีการมีมีงานเข้ามาบ้างประปรายอะไรแบบเนี้ยมันแบบไม่ได้รวยไม่ได้จนมันนิ่งๆมันอยู่ตรงกลางอะประมาณนั้นอะอืมก็มีกินมีใช้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ไม่ได้ลำบากมาก โอเคเดี๋ยวมาดูการเงินกันนะคะว่าการเงินขอดูการเงินชาวราศีเมษหน่อยค่ะการเงินชาวราศีเมษเป็นยังไงคะ มันเป็นเงินหมุนอยู่เลยนะคะมันอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยอะมันจะยังไม่โฟลว์สักเท่าไหร่คุณอยากจะ move on นะอยากจะไปหางานทำอยากจะไปหางานเสริมหรืออะไรที่มันดีกว่านี้อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นอยากประสบความสำเร็จกว่านี้ทั้งๆที่งานเดิมมันก็โอเคอยู่นะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ปัญหาของคุณคือการใช้เงินการวางแผนการเงินของคุณนั่นเองนะคะอืมยังมีรับซ้ายจ่ายขวาเข้าๆออกๆมันจะเป็นเงินหมุนๆไปหมุนมาอะไรประมาณนี้นะคะเอ่อถามว่ายังไงต้องแก้ไขปัญหายังไงดี The Key ช่วยแนะนำเขาทีการเงินของชาวราศีมีนที่มันยังไม่โฟลว์มันยังติดติดขัดขัดอยู่อ่ะเขาควรจะทำยังไงอะคะ โอ้ย <laughs> ใบแรก สุดยอดอ่ะ ใบแรกก่อนนะคะใบเนี้ยมันมีโอกาสมีโชคมีลาภแบบปาฏิหาริย์เลยนะก็ภายในเดือนมีนานี้แหละใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจากการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะก็ลองไปเสี่ยงดูนะคะใครเล่นหวยลาวหรือหวยไทยอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แหละอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะมันมีเกณฑ์ที่จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณได้นะใครที่อธิษฐานจิตหรืออยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่แล้วไปทำบุญบ่อยๆหรือไปไปให้ชีวิตเพื่อชีวิตนะคะก็คือปล่อยปลาปล่อยนกอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าทำบุญทุกแขนงนะมันจะทำให้คุณเนี่ยมีโชคมีลาภเกิดขึ้นมันเป็นแค่บางคนนะไม่ใช่ว่าทำทีเดียวแล้วมันจะได้นะคุณต้องเป็นคนที่สะสมบุญมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะช่วยเหลือนะคะ แล้วก็นี่ใบนี้ก็คือ คุณรอการเติมเต็มอะจากอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปอยู่อะเช่นบางคนรอการเงินรอเงินที่จะเข้ามาจะเข้ามาไม่เข้าสักทีหาจิ๊กซอว์ให้มาประกบให้สนิทเสีย แล้วก็สุดท้ายแล้วมันจะได้มันจะมีการ มันจะมีเงินเข้ามา อืม ยังไงมันก็จะมีคนมาต่อจิ๊กซอว์ให้คุณนะคะ เนี่ยมันมีคนตั้งหลายคนเข้ามายื่นมือเข้ามานะคะ ให้มาต่อจิ๊กซอว์ตัวนี้ให้สนิทนะ แล้วมันมี มันมีอยู่คนนึงแหละนะ ที่จะมาเติมเต็มให้คุณได้ ที่จะมาช่วยเหลือการเงินการงานของคุณได้นะคะ ถ้าใครก็ตามที่เจ็บป่วยตอนนี้จะเจอหมอที่ดีรักษาหายรักษาดีหรือ หรือไม่ก็จะเจอไม่ไปหาหมอก็จะมีคนดูแลนะ มีคนดูแลเอาใจใส่คุณดีนะคะ อาการจะดีขึ้นนะ ถ้าใครเจ็บป่วยอยู่นะคะ โอเค การเงินผ่านไป การงานผ่านไป เดี๋ยวมาดูความรัก ความรักของคนโสด อืม มีเกณฑ์แต่งงานแบบลับๆด้วยอ่ะ แบบแต่งงานฟ้าผ่าเลยอ่ะ อืม มีการเดินทางไปต่างประเทศหรือใครก็ตามที่ได้คู่ชาวต่างชาติ หรือได้คู่ที่เป็นพ่อม่ายแล้ว หรือ หรือเขามีลูกติดอะไรแบบนี้นะ มันจะมีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ด้วยกันแบบลับๆ แบบไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้บอกใครอะไรแบบนี้ ถามว่าอยู่ได้ไหมก็คบกันได้อยู่ได้ เพราะว่ามันเป็นความรัก เอ่อ เรื่องของเราสองคนอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคะ อืม ก็พยายามอย่าให้คนนอกบ้าน หรือคนอื่นมายุ่งวุ่นวายก็แล้วกันนะคะ มันจะนำพาสิ่งที่ อืม ความรักให้เป็น toxic อะ เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าได้ ฟังคนของเราก่อน อย่าเพิ่งไปฟังคนอื่นคนนอกนะคะ อืม แล้วพิจารณาให้ดีๆ ใครที่อยากตั้งครรภ์มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะคะ มีเกณฑ์ได้บุตรนะ มีโอกาสดีๆ มีเรื่องราวดีเข้ามาก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้บุตรนะจ๊ะ สมใจปรารถนาเลย คนโสดให้รอไปก่อนนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามา อืม บางคนก็ฮีลลิ่งดูแลเยียวยาตัวเองอยู่กับบ้าน อยู่กับช่องไม่ได้สนใจใครก็มีอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ก็มีความสุขอยู่กับครอบครัว หรือมีความสุขที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ดูแลตัวเองดีอะไรแบบนี้นะคะ อืม เนี่ยไพ่ใบนี้มันขึ้นมันจะนานหน่อยนะคะ อืม กว่าจะเจอคู่ต้องรอเวลาโอกาสที่เหมาะสมนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะเหวี่ยงมาให้คุณเองนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่นางฟ้ากัน นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษบ้างคะทุกสถานะเลย นางฟ้าอยากจะบอกอะไรชาวราศีเมษคะ เป็นไกด์ไลน์เขาหน่อย คุณเป็นคนน่ารักนะคะ คุณเหมาะสมที่จะได้รับคนดีๆเข้ามานะ คุณเป็นคนน่ารัก ใครๆก็มองว่าคุณ เนี่ยเป็นคนน่ารัก อืม น่าจีบ น่าเข้าหา อืม ใครก็ตามที่ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เขาบอกว่าไม่คุณก็เขาอะหมด passion กับคุณละ ไม่มีแรงดึงดูดจูงใจอะไรอยากจะคบกันต่อไปละ ตึงมึนละ เป็นตัวตึงไปแล้วนะ อืม ก็ ไม่มีพลังแรงดึงดูดอะไรต่อกันแล้วอะค่ะ เดินออกจากกันดีกว่า มันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะได้ไม่ไม่แย่ไปมากกว่านี้อ่ะ สถานการณ์ในความรักสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนนะ อันนี้สำหรับคนโสดนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ Heart to Heart Conversation ก็คือเปิดใจคุยอย่างตรงไปตรงมานะคะ ถ้าใครมีปัญหากันยังอยากจะเคลียร์กัน อยากจะพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย หรือใครก็ตามที่มีปัญหาแล้วเพิ่งเริ่มคบอะ แล้วมันทำแม่งทำแม่งไม่มั่นใจอะ ให้พูดคุยกันตรงๆนะ เดี๋ยวดูอีกใบหนึ่งซีไพ่นางฟ้า อ่า นี่ไง ใครก็ตามที่จะไปจีบใคร ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม หรือ แอล จี บี ที คิว ก็ตาม รักเพศเดียวกันก็ตามนะ ถ้ารักใครชอบใครพูดไปตรงๆ แสดงตัวตนออกมาให้ฉันมีตัวตนนะ เฮ้ย เฮ้ย ฉันมีตัวตนนะ ฉันรักเธอนะ แบบไหนล่ะ ก็แสดงออกไปตาม ตามความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ เพราะถ้าคุณไม่แสดงเลย แล้วก็อยู่เฉยๆ แอบชอบอยู่ในใจอ่ะ มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันจะไม่เกิดขึ้นนะจ๊ะ โอเค เมื่อกี้โชคลาภไปแล้ว เฮ้ย สุขภาพไปหรือยังอะ สุขภาพยังใช่ไหม ขอดูสุขภาพของชาวราศีเมษหน่อยค่ะ สุขภาพค่ะ สุขภาพเป็นยังไงกันบ้าง หยินหยางไม่สมดุลน่ะ เป็นภูมิแพ้ แล้วก็ถ้าไฟในตัวแบบมัน มัน มันร้อนในร่างกายอะเนาะ ต้องกินอะไรที่มันเย็นๆน่ะ มันไม่ใช่น้ำเย็นนะ จะบอกไงดี อย่างเช่นฟัก แฟง แตง อะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นธาตุเย็นน่ะ เข้าไปให้มันร่างกายมันสมดุลหน่อยอะค่ะ อันนี้เกี่ยวกับระบบหอบหืด ทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ หมายถึงภูมิแพ้ทุกชนิดเลยอะค่ะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้นะ อืม แล้วก็ระวังระบบย่อยอาหาร เลอเปรี้ยว กรดไหลย้อน ท้องอืด ท้องเฟ้อ อืม ลมในร่างกายอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันไม่ค่อยดี ระวังจะปวดหัวบ่อย เป็นไมเกรนนะคะ แล้วก็ระวัง เอ่อ ศีรษะ คือน่าจะปวดหัวข้างเดียวอะนะ แล้วก็ขาข้างขวา อาจจะเป็นเหน็บชา เป็นตะคริว หรือว่าอาจจะเจ็บขาข้างขวา อุบัติเหตุมาก่อนหน้านี้ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ กำลังรักษาดูแลอยู่ ก็เป็นได้ระวังโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน โอเค อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เส้นเลือดในสมองความดันด้วยนะคะ ไปวัดความดันด้วยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่พระพิฆเนศนะคะ ว่าเขาจะเป็นไกด์ไลน์แนะนำอะไรให้กับชาวราศีเมษบ้างนะคะ Innocent ให้น้อมน้อมถ่อมตนนะคะ ถ้าเราแบบไม่ชอบใคร ในที่ทำงานหรือคนรอบข้างที่เป็นญาติผู้ใหญ่หรือเป็น ใครก็ตามอ่ะ เราต้องนอบน้อมถ่อมตนนะคะ อืม ถ้าไม่ด้วยใจก็ด้วยกายก่อนนะคะ ถ้าใจเรายังไม่โอเคกับเขาอะนะ เพราะว่ามันจะเกิดสิ่งดีๆในอนาคตข้างหน้านะ พระองค์มาแนะนำแล้วนะ ลองทำดู openness เห็นไหม เขาให้เปิดใจนะ ให้เปิดใจให้กว้าง อย่าไปคิดยึดในความคิดของตัวเองฝ่ายเดียวนะคะ มันอาจจะมีมุมมองหลายๆมุมมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตเราก็เป็นได้ ถ้าเรา openness แล้วอะ มันจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกนะคะ แล้วก็ clear your energy ก็คือมีเคลียร์พลังลบๆทิ้งซะนะคะ อย่าเก็บพลังลบไว้นานนะ มันจะทำให้เราอะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่มันลบๆในใจเราอะ มันจะไม่มีสิ่งดีๆในทางบวกเข้ามาได้เลย เพราะฉะนั้นนะสิ่งดีๆมันกลายเป็นปิดกั้นโชคลาภเฉยเลยอะ แทนที่เราจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินเยอะๆปังๆอะ เราก็แบบดึงพลังลบไว้กอดความทุกข์มันไว้อย่างนั้นอะ มันก็เข้าไม่ได้นะ มันตัน พูดง่ายๆ <laughs> พูดง่ายๆ มันมีทางเข้าอะค่ะนะ โชคลาภก็จะไม่เข้า หรือเราจะค้าขายปิดการขายปิดไม่ได้สักทีว่าไอ้คนนี้มันทำไมยากจังเลยวะ เพราะเพราะเรามีพลังลบๆอยู่ในใจเราไงนะ เราควรจะเคลียร์พลังลบพลังไม่ดีออกไปก่อนนะ เรื่องนี้นะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่เสียกระตังนะ อืม การลบพลังลบออกจากตัวเราไม่เสีย ไม่เสียเงินนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นลองทำดูไม่เสียหายใดๆ แล้วจะรู้เมื่อ มันเกิดขึ้นกับคุณเอง อืม มันหมอบิวอะ เมื่อก่อนบ่อยพลังลบเยอะ นะ พอรับพลังบวกเข้ามา ขนาดสิ่งที่เกิดขึ้นลบๆยังคิดบวกได้อะ สิ่งดีๆมันยังเข้ามาในชีวิตได้เลย โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะ แล้วขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ